ตามด้วยรถโรงเรียนอีกทีนึงเอาไปกินนี่แน่อะไรเล่านะครับนะโอ้โห โล่แม่งแข็งจริงว่ะนี่โล่ นี่เอาไปกินไอ้ Smurf Cat
นี่แน่
ปุ๊บจับนี่แน่นี่ผมตัดทิ้งเลยเอาดิ
Smurf Cat เจ็บตาช่วยด้วย
โอ้โหดูดิดูดิ
ฉันกันได้หมดเว้ย
ดีโอ้โหยิงก็ไป ปีนาโปด วันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม teardown กันอีกแล้วนะครับนะในวันนี้เราจะมาเล่นเจ้า Smurf Cat
สวัสดีฉันชื่อ Smurf Cat ไอ้เคยเอาเห็ดไปกินนะ เป็นไงล่ะเจ๋งไหมเห็ดฉันอร่อยไหมฉันคือ Smurf Cat
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเจอกับไอ้ Smurf Cat ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ Smurf Cat มันเป็นตัวบ้าอะไรนะแต่ที่รู้ก็คือมันดังอยู่ในระดับหนึ่งเลยแล้วไม่รู้ด้วยมันดังมาจากอะไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถมาชนมันกัน
นี่เข้ามาเลยเข้ามา
ไอ้อ๋อโดนใส่กูอีกแล้วไอ้บ้า เปิดมาเป็นรถสปอร์ตเลยแล้วกันแกเตรียมเจอนี่ได้เลย ขับขึ้นไป อะไรวะเนี่ยทำไมสะพานอยู่ดีมันพลิกวะเนี่ย
Smurf Cat มีพลังขยับสะพานได้นี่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 ได้ตามใจชอบเว้ย
เอาละงั้นแกก็เจอนี่แล้วกัน
เอ๊ะอะไรเหรอ
นี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันมีโล่มากันด้วยนะครับเป็นโล่หนามโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งเลยเอาล่ะรถเล็กๆไม่ได้แล้วเว้ยขับไป
พุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามา
เอาล่ะชนหนามแม่มเลยนี่แหละโอ้ยโอ้โหหนามแข็งซะด้วยนะครับนะดูดิโอ้โหอ้าวนี่กูขับบนหนามเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับโลกของฉันนี่แน่
โอ้ ช่วยด้วย งั้นต้องรถโรงเรียนแล้วแหละเจ้า Smurf Cat เคยได้ยินเพลงโรงเรียนของช่องเราไหม
มันร้องว่าไงอ่ะ
โรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูตีเราทุกวัน
เฮ้ยมันไม่ได้ร้องอย่างนั้นนี่ไอ้
นี่แหละโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะโอ้โหโล่มันแข็งมากโอ้โหเละเลยขอมาอีกทีหนึ่งไฟ ไปแล้วนะครับนะ
เข้ามาเลย
นี่แหละโอ้โห หนามมันแข็งมากอะชนไม่เข้าเลยเอาล่ะเจ้า Smurf Cat กันเจอนี่จะเป็นไง
เข้ามาเลยเอาเห็ดกูไปกิน
นี่แหละโอ้โหเขาไม่รอดอยู่ดีโอ้โหหัวคว่ำเลยเอาล่ะงั้นต่อมาลีมูซีนแล้วกัน ไปแล้วเว้ยอ๋อไม่ถึงไหนเลยนี่แน่ไปขาชนขามันก็ได้มาต่อมาก็ต้องเจอรถน้ำมันมหาปลัย
เข้ามาเลยเข้ามาฉันจะเอาเกาะกันเองน่าจะไม่ถึงไอ้กระจอกเอ้ย
นี่แหละโอ้โหอะไรวะกูขับจะไม่ถึงแม่งก็พังซะแล้วรถกระจอกงั้นเจอนี่พุ่งตรงไปเลยลูกพ่อ
เฮ้ยอะไร
นี่แน่โอ้โหติดแงกเลยว่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
นี่โอ้โหมันโยนกูทิ้งเป็นหมาเลยเอาละงั้นก็เจอรถขนรถไปแล้วเว้ย อาจจะหนักหน่อยนะ
หนักอย่างนั้นเหรอเอานี่ไปกิน
โอ้โห ช่วยด้วยครับแม่มันโยนผมทีเดียวไอ้เห็ดยักษ์นั่นเอานะต่อมาฉันจะบดแกดูดิเป็นตัวอย่างมันบดได้ทุกอย่างเว้ยไอ้นี่เนี่ยดูดิดูดินี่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 เป็นไงเป็นไงนี่นี่ เอาละแกจะต้องเป็นแบบนี้ในอนาคตฉันจะบดแกแบบนี้ว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่อ้าวชิบหายแล้วกูติดเฮ้ยไอ้รถบ้ามึงออกไปดิอ้าวโอเคกูไปอย่างนี้ก็ได้ไปพุ่งไปเลยโอ้โห อะไรของแกเนี่ยนี่แน่โอ้โห หมดสภาพนะครับโล่มันแข็งมากว่ะโล่มันทำอะไรมันไม่เข้าเลยอ่ะกูบดขามึงตรงนี้ก็ได้บดไปบดไปพวก
เฮ้ยอย่ามายุ่งอะไรกับขาฉันนะขาฉันขา Smurf Cat ช่วยด้วย
แกเจอนี่ละกันนี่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 
อะไรแกคิดว่า missile แค่นั้นจะจัดการฉันได้อย่างนั้นเหรอ
อะไรยิงไปแล้ว เป็นไงเป็นไง ตุ๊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 โอ้ยโล่มันแข็งมาก
เฮ้ยเป็นไงดูโล่ฉันไอ้โง่เอาเห็ดยักษ์ไปกินซะ
ไม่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  งั้นถึงเวลาแล้วที่แกจะต้องเจอนี่
อะไร
นั่นก็คือรถแห่งเลเซอร์นี่จีเลยจีมันเลยเป็นไง โล่แค่โล่ไม้ธรรมดาโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่เข้าเลยอะไรไงวะเนี่ย
ไอ้กระจอกเอ้ยโล่ฉันทำด้วยไวเบเนียมเว้ยเป็นไวเบเนียมไม้เว้ย
มีไวเบเนียมไม้ด้วยเหรอนะครับนะเอานี่ไปกินเฮ้ยอย่าชึ่ง ใจเย็น เรียบร้อยกูจมน้ำเลยแฮ่เอาล่ะต่อมาก็ต้องเจอรถขนระเบิดนิวเคลียร์จากโซเวียตเว้ยหรือว่าเยอรมันหรืออะไรก็ช่างไปแล้วเว้ยปูดโต้เป็นไงโอ้โหเข้ามันไหมไม่เข้าเลยว่ะโล่มันแข็งจังเลยว่ะโล่หนามด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมขอหายข้อสงสัยก่อนผมจะลองตัดดูนะครับ1 2อ่ะจึ๊บดิเป็นไงฮึบตุ๊บอุ้ยไม่เข้าว่ะตัดหนามมันไม่ได้ด้วยนี่แน่ตัดอีกทีนึงอ่ะจึ๊บไม่เข้าเลย
เป็นไงล่ะฉันเก่งไหมไอ้โง่ เอาล่ะตาฉันบ้างแล้วนะ
ใจเย็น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 เฮ้ยจะมาจะโอ้ยโอ้โหสับไม่ทันว่ะโอ้โหปิวเลยกูปิวเด้งไปแล้วเด้งดีเอาล่ะฉันจะใช้ดาบนี้สู้กับแกอีกครั้งหนึ่ง
เข้ามาเลยเอาละ1 2ไปไป นี่แน่ปุ๊บ
จับนี่เนี่ยนี่ผมตัดทิ้งเลยเอาดิ
เป็นไปได้ไงวะเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้เอาไปกินเอาไป
เอาละตัดไปตัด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 นี่แน่โอ้โหเกือบแล้วเกือบกูตายแล้วนี่ต้องโดนตัดอย่างนี้นี่เป็นไงล่ะฮ่าอ่ะปล่อยไปอีกดิปล่อยไปอีกปล่อยมาเลยเฮ้ยปะจะปะนี่เนี่ย นี่โอ้โหเป็นไงล่ะไอเห็ดยักษ์บ้าของแกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง ไอ้คนหลอกลวงไอ้คนหลายใจ
นะครับนะอะไรมาอีกดิมาอีกนี่ตัดทิ้งนี่เป็นไงล่ะเห็ดยักษ์แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าปล่อยมาอีกปล่อยมาอีกเลยเอาจะมานี่แน่ตัดอีกโอ้โหเกือบตัดไม่ทันนะครับนะ <laughs> เห็ดยักษ์มาริโอแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้พวก Smurf Cat เฮ้อต่อมาฉันจะใช้รถคันนี้เพื่อทะลุเกาะของแกมันคือรถสุดเจ๋งไปเลยวู้ฮู้อ้าว
แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันสามารถบังคับสะพานได้
นี่แน่โอ้โหอะไรวะเนี่ยช่วยด้วยเอาล่ะต่อมาเราต้องแข็งข้อขึ้นแล้วไอ้ Smurf Cat ฉันจะไม่อ่อนข้อให้แล้วรถถังยิงยิงไปโอ้โหตัวแค่แบบ
ตาฉันไอ้บ้า
เอาล่ะถอยยิงกว่านี้นิดนึงยิงโอ้โห ว้าปากฉันโอ้โหยิงเข้าไปอีก ไอ้บ้าไอ้ หน้าฉันเสียโฉมหมดแล้วยิงเข้าไปอีกโอ้โหยิงเข้าไปอีกตูมยิงเข้าไปอีกตูมโอ้โหกันได้ไหม เกาะมันกันได้นะครับนะไอ้โล่ของมันเนี่ยแต่ก็ทำให้มันหน้าแหกพอสมควรนะ ท่านผู้ชมผมจะไม่ได้เล่นรถที่เร็วที่สุดในโลกเลยนะครับนะโอเคผมจะลองเล่นดูนะโอ้โหทำไมแมปรถคราวนี้ทำไมมันสร้างออกมาเอียงจังเลยวะเนี่ยนะฮะโอเคเอาละฉันต้องตั้งตรงๆก่อนนะมา1 2ฮึบถอยหลังแป๊บ1 2มาแล้ว <laughs> อะไร โอ้โหไม่ได้เลยว่ะชนมันไม่เข้าเลยอ่ะ จะชนยังไงก็ชนไม่เข้ามางั้นต่อมาฉันจะเอาลูกตุ้มนี้นี่ฟาดใส่แกเลย <laughs> แกต้องเจอลูกตุ้มของฉันลูกตุ้มนี้สามารถทุบตึกได้ แกต้องโดนทุบแบบนี้1 2ไปแล้วเอาฟูฟูยฮอปเอาฟูฟูยโอ้โห อะไรของมันมานะครับนะไอ้เสมอบอกตุ้มอะไรวะขับจะไม่ถึงไหนแม่งก็ล้มซะแล้ว 001 ตอนนี้เราเห็นเป้าหมายแล้วเราเห็นแมวยักษ์ ผสมพันธุ์กับตัวอะไรไม่รู้มันตัวใหญ่มาก
แกด่าฉันแมวยักษ์แต่ก็เราฉันคือ Smurf Cat
เว้ยโอ้โหมันโยนเห็ดยักษ์ระวังระวังเราโจมตีมันไม่ได้
แกตายใกล้ขนาดนี้
เจ้าโอ้โห ระวังด้วยมันโยนเห็ดยักษ์ใส่เราเราต้องคอยหลบมัน
แกตายว่าเจ้า
โอ้โห ระวังด้วยระวังด้วยเราจะเข้าไปหามันแล้วใกล้ๆเลย
เข้ามาไม่ได้หรอก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เราจะใช้เฮลิคอปเตอร์ตัดหน้ามัน
ช่วยด้วย
ตัดแม่มเลยตัดมัน เครื่องกระตุกไม่สนุกแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมงั้นเจอดิ
เจออะไร
มันคือปืนมหาปลัย1 2ยิง โอ้โหดูดิดูดิ
ฉันกันได้หมดเว้ย
ดีโอ้โหยิงเข้าไป ปีนาโป
ฉันกันได้หมดเฟ้ย <laughs> แต่ยิงฉันไม่เข้าหรอกไอ้เปื้อก
โอ้โหยิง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 
ตาฉันบ้างละเอาไป
โอ้โหโอ้โหเข้าหน้ากูเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเว้ยยิง
เป็นไงฉันไม่เป็นไรเฟ้ย
ดีโอ้โหชิลมากตัวมันไม่เป็นไรเลยเอาล่ะงั้นแกเจอพลังนี้ฮาเมฮาเมฮาพระสุโอ้ยดิฉันกันได้โอ้โหหนวดอาจจะหล่นนิดหน่อย นี่นี่นี่เอาที่แรงที่สุดของฉันไปกินนี่เอาไปกินไอ้ Smurf Cat
ฉันตานอยู่ไฟ
โอ้โห มันต้านได้ไงวะเนี่ยนะครับ ผมยังหมดแรงแทนเลยปล่อยพลังออกไปเนี่ยเอาแล้วต่อมาลอง ค้อนโยเนียใส่มันดูดิเดี๋ยวมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรดิพังเห็ดแม่งก่อนพังเห็ดแม่งก่อนก่อนที่มันจะโยนนะครับมันจะตูมอ๋อ ต่อมาเอาอะไรสู้กับมันดีเดี๋ยวก่อนนะลองให้มันโยนเห็ดใส่ดูดิ
ฉันจะโยนเห็ดใส่แกเอาไปกิน
ไปแล้วนี่ตากูโยนใส่หน้ามึงมั่งเดี๋ยวมึงจะได้รู้ความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงเวลาโดนเห็ด
แกจะทำอะไรอ่ะ
นี่เนี่ยโยนใส่หน้าแกยังไงล่ะอ้าวแต่มันไม่เป็นไรว่ะ
มันเป็นเห็ดของฉันฉันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อ่ะโยนใหม่ดิอ่ะจึ๊บนี่ โยนใส่หน้ามันแทนเป็นไงเป็นไงจะอ้าว
แกขยับตัวฉันได้ไงวะเนี่ยตัวฉันโคตรใหญ่เลยไหมตัวฉันกำลังจะตกแล้วช่วยด้วย ตัวกูกิ้ง ไอ้แมวสีฟ้ากิ้งแล้ว
เอาล่ะเจ้า Smurf Cat แกรู้จักตัวนี้ไหมฉันเรียกมันว่าเจ้า G-Man Skibidi Toilet
ฉันรู้อยู่แล้วเอาเห็ดไปกิน
ตุ้มโอ้เป็นไงล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห G-Man กู ฉันจะจัดการแกไอ้คอยไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามนี่แหละโอ้โห Smurf Cat บอก
ฉันโยนเห็ดใส่มันไม่ตายว่ะ
นะครับนะจะมาจะตุ้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปล่อยตาเลเซอร์ใส่ผมโอ้แกจะทำให้ฉันตก map ไอ้คอยเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะตก map ขอให้แกเจอพลังของดอก่อนนะนี่แน่เจอพลังของดอไปซะนี่เป็นไงเอ้ากูเสือกไปทำใส่สะพานอีกสะพานแม่งโดนพลังของไม้กางเขนดอได้ด้วยหรือไงวะเนี่ย เอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะเอาจริงแล้วเว้ยไอ้กอบบ้าๆของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะโยนเห็ดมันเลยฉันจะต่อยให้ดูดูเอาใจเอากูปิวเหมือนเดิมเฮ้อตะกี้ฉันแค่รอเล่นฉันจะต่อยแล้วนะ มันแบบไซตามมาต่อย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 โล่ไม่เข้าเลยว่ะงั้นกูต่อยจมูกมึงละกัน
เอ๊ะอะไรวะ
ต่อยต่อยต่อย
จมูกฉันไอ้คอยหยุดก่อน
จมูกฉันต่อยแม่งตาแม่งเลยนี่ต่อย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 
จมูกแค่เจ็บตาช่วยด้วย เจ็บโว้ย
นี่ต่อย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 
แกเจอเห็ดฉัน
เดี๋ยวก่อนเห็ดอะไรเห็ดอะไรนี่กูพังเห็ดแม่มเลยนี่เห็ดอะไรเห็ดอะไร
แกทำเห็ดกับฉัน
เห็ดโง่ๆของแกต้องเจอฉันต่อยหมัดพลังบูดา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 เห็ดแกเหลือแค่นี้เลย
ไอ้หอยแกมันคนชั่ว
ชั่วอย่างนั้นเหรอ นี่ไม่ได้เรียกชั่วเลยนี่เรียกว่าเร็วเว้ยถ้าชั่วจริงแกต้องเจอดิ มันเอาเรื่อย
ผ่านหน้าฉัน
นี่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  ตัดโล่นี้ตัดได้ไหมไม่ได้นะครับโล่แม่งแข็งมากงั้นแกเอาโทมัสไปกินซะนี่โยนโทมัสใส่โล่มันนี่แหละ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 
แกเจ้าอะไรเนี่ย
โอ้นี่กูโยนโทมัสใส่มึงไงนี่แหละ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 ไม่ไปเข้ามันเลยว่ะนะครับอะไรวะเนี่ย งั้นก็เจอรถละกันนี่รถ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 อะไรนี่โอ้โรถติดหนามหมดเลย โอ้โหโอ้โหรถยังไม่เข้ามาเลยลุมยิงใส่มันนะครับโอ้โหโล่มันแข็งมากไอ้คอยจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเห็นรถพวกนี้ไหม รถพวกนี้ติดหนามฉันหมดแล้วนะครับนะยิงเข้าไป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 นี่ปล่อยรถคันใหญ่โอ้โหมันปัดทิ้งหมดเลย แม่งโคตรเก่งเลยนะครับนะเอาได้ไปกินบัจักดีนี่การทันดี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 โอ้โหทำอะไรมันไม่เข้าเลยนะครับนะดูเศษซากรถดินะครับผมสงสัยผมต้องย้อนเวลาแล้วแหละย้อนเวลาดูดิเป็นยังไงนะครับเวลาย้อนเวลา รถทุกอย่างจะกลับมายังจุดที่มันเคยอยู่ สะเพนยาโอ้โห รถมาจากตรงไหนมันก็จะมาจากตรงนั้นแหละนะครับโอ้โหดีทุกอย่างที่ปัดตกลงไปตะกี้มันจะเด้งกลับมา
แกมีพลังบ้าบออะไรของแกวะเนี่ย
เนี่ยโอ้โห ทุกอย่างนะครับย้อนเวลากลับไปนะครับดูดิดูดิดูดิเศษซากรถพวกนี้นะครับนะ จากตกขึ้นมาก็ กลับขึ้นไปที่เดิมนะฮะโอ้โห นี่โคตรเจ๋ง การย้อนเวลาเนี่ยมันเจ๋งจริงๆแต่ก็นะครับมันเป็นเรื่องแค่สมมุตินะฮะเพราะจริงๆแล้วเราย้อนเวลาไปไม่ได้หรอกชีวิตคนเราเนี่ย เฮ้อเอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะเป็นไอรอนแมนแล้ว
จัดมันเลยนี่เห็ดกูไปกิน
สักนี่แน่โอ้โหโอ้โหแกบังอาจทำชุดเหล็กของฉันมิสซายิงนี่นี่เข้ามาเลยแก
ฉันกันได้
นี่แน่เอาไปกินนี่แน่อบังก้าอบังก้าอะไรมึงเฮ้ยดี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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกจะปล่อยเห็บใส่ฉันอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยฉันจะปล่อยขุมพลังจากหน้าอกฉันแล้วนะ1 2ฮึบนี่แน่เอาไปกิน
ฉันต้านไม่อยู่
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่เอาเลเซอร์ผ่านเกาะมันเลยนี่นี่เข้าไหมเข้าไหมไม่เข้ามันต้องเปิดเกาะนะครับนะนี่นี่ตัดคอมันเอาเลเซอร์ตัดคอมันไอSmurf Cat ตัวนี้ไม่ได้ก็เอาดิยิงคอมันนะครับนะอึบนี่นี่โอ้โหแต่มันใช้โล่กันว่ะฮึบนี่นี่นี่ตัดคอมันตัดคอมัน
แสบคอ
นี่นี่เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินตายซะนี่เป็นไงล่ะ คอแกไม่เหลือรอดแล้ว
คอฉัน
ตามด้วยรถโรงเรียนอีกทีนึงเอาไปกินนี่แน่
อะไรเล่า
นะครับนะโอ้โห โล่แม่งแข็งจริงว่ะ ถ้าแกเจอปากกาเมจิกของฉันแกตายแน่เอาไปกิน
ป้องกัน
ป้องกันไม่ได้หรอกบอกเลยมันทะลุเว้ยนี่เป็นไงทะลุไหมทะลุไหมอะจึ๊บเว้ยทะลุเลยว่ะนะครับนะ
ไม่นะมันตัดตัวฉันเลย
นะครับนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะแก ถืออะไรมาเนี่ยแกถือหอยทากมาด้วยทำไมวะเนี่ยไอ้ Smurf Cat
มันเป็นวิธีการหากินของฉันน่ะ
นะครับ มันหิ้วอะไรมาเนี่ยมันเป็นแมวป่านะครับไอ้ตัวนี้
ก็บอกว่ากูไม่ใช่แมว
แต่แกเป็นแมวนะแกยังชื่อ Smurf Cat เลย
แกต้องเรียกฉันชื่อเต็มดิอย่าเรียกฉันเป็นแมว ถ้าเป็นแมวต้องเป็นเหมือนแมวบ้าน
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวแล้วแกเอาหอยทากมาทำไมเนี่ย
อ๋อมันเป็นวิถีชีวิตของสเมิร์ฟแมวนะ
อย่างนี้ก็มีเหรอฮะมันเอาหอยทากเป็นอาหารแล้วไงวะเนี่ยตัดทิ้งดูดิโอ้โหเรียบร้อยหอยทากแกอดแดกนะครับเอาล่ะฉันจะทำลายอาหารแกทิ้งซะ
ไม่ไอ้ขออย่าทำอย่าทำขอร้องอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
นี่แน่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเผาแม่มเลยฮะไม่เหลือซากหอยทากแกอาหารมื้อสุดท้าย
ฉันโกรธแล้วนะไฟเอาไปกิน
จะโอ้โหเอาเลยเว้ยเปิดสงครามกันแล้วมาเจอกับฉันเลยมาดิเฮ้อโลกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเอาไปกินนะนี่เนี่ยโอ้โหแม่งโยนแรงจริง งั้นฉันก็ต้องเปลี่ยนอาวุธเจอดิของฉันหน่อยเป็นไงลูกบอล บิงโกแบงโกบอลนะครับเราพูดนี่กันได้นี่เนี่ยโอ้โหเอาละเว้ยนะครับนะศึกสงครามระหว่างอะไรวะเนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยมาเลยสู้กัน
มาสู้กับฉัน
นี่เนี่ยพระเจ้าโอ้โห
แกโผล่มาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเอาไปกิน
เจ้าโอ้โหโอ้โห แกเฮีย นี่แน่เอาไปกินนี่
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อาจจะโอ้โหมันโยนแรงมากฮึบนี่แน่เอาไปกินเฮ้อเป็นแกเข้าหน้าเลยดอกนี้ จมูกฉันเขาจะโอ้โหมันหนีไปทันแล้วอาจึบหลบก่อนไว้โอ้โหโคตรแรงเลยเอาของฉันไปกินบ้างนี่แน่เอาไปกินอีกลูกบอลบังไฟ หลักแสนล้าน
บังไฟอะไรของแกวะมันเหมือนกระสือเวอร์ชันสีฟ้าเลย
เอาไปกินป้องกันนี่แน่โอ้โหมันป้องกันได้ว่ะเอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะต้องเอาจริงแล้วเนื่องจากแกสู้พลังนี้ไม่ได้หรอกนั่นก็คือ Lightning Ball สุดเจ๋ง
เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะฉันจะป้องกันละกัน
นี่ป้องกันไม่ได้หรอก Lightning Ball นั้นมีความสามารถดูดซับได้ทุกอย่างไม่ว่าโล่แกจะกันได้ดีขนาดไหนมันก็ทะลุร่างกายแก
อ๋อช่วยด้วย หัวใจฉัน
โอ้โหทะลุ map ไปเลยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้อนะครับ สเมิร์ฟกูตาย
ไม่ได้คอยไม่
หน้าฉันโดนดูดโอ้โห แม่งดูดโคตรแรงเลย เอาล่ะต่อมาสเมิร์ฟแคปฉันมีคนคนหนึ่งที่มันพูดมากเหลือเกินมันคือไอซีเจเว้ยฉันจะโยนมันใส่โล่แกละกัน1 2ตุ้ม โอ้โหทะลุโล่มันไปได้ไงวะ นะครับไอซีเจบอกกูเกี่ยวอะไรด้วยวะแม่งเอ้ยอ๋อกูตายขาขาด โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นเจ้า Smurf Cat นะครับนะปะทะกับรถก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับก็เห็นได้นะครับว่าไอเห็ดบ้ามันโยนบ่อยจังเลยว่ะ
แล้วไงอ่ะ <laughs> เอาไปกิน
จะโอ้โหเกือบโดนหัวกูถ้ากูไม่หลบนะถ้ากูไม่มีการ teleport กูตายเอาล่ะพุ่งตรงมันไป ชนมันให้ได้
เอาไปกิน
โอ้โหเรียบร้อยรถกู <laughs> หมดสภาพ
เอาไปกิน
โอ้โหพากูจมดินไปอีกปะโถโอเคสำหรับวันนี้ก็ กูขอจมน้ำตายดีกว่านะครับนะก็พอแค่นี้แหละบาย